ฮัลโหลครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนอ่า สอนเดินถือบุหรี่นะครับ ก็เผื่อสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็ ขั้นแรกก็ล็อกตัวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อ่า เสกบุหรี่ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่เอท้าอะไรสักอย่างผมอ่านไม่ออกนะครับ ก็ไปที่อันนี้นะครับ ดูตามคลิปได้เลยนะครับ ถ้าใครที่ไม่รู้เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ปัดขนาด ควันบุหรี่เป็นแค่สัก สักสองก็พอครับ ถ้ามันกลัวมันเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เข้ามาไอ้ตรงนี้นะครับ ไอ้ adjust อะไรสักอย่างครับ แล้วก็ปรับตัวนี้เป็นลบเจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็ปรับไปที่ ข้างล่างครับ ปรับเป็น Try Smoke ครับ แล้วก็มาไอ้ตัวนี้ครับ ไอ้ add add อะไรสักอย่างอะ แล้วก็เข้าไปนะครับ เข้าไปตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ไลท์ นี่นะครับ แล้วก็มาหาท่านะครับ อ่าสมมติว่า <coughs> สักครู่นะ สักครู่นะ เอ่อ
สองลูกครับ
walking animation นี่นะครับ นี่นะครับบุหรี่มันก็จะมาติดมือนะครับ เอ่อ แล้วก็ถ้าจะเปิดควันนะครับ ก็ไปที่กดตัว เอ็ม นะครับ แล้วก็ ไปที่อันที่สามนะครับ ไปที่หาที่พับบุหรี่นะครับ แล้วก็ มาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด add new นะครับ นี่นะครับ ควันบุหรี่ก็จะมาขึ้นอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็ ปลดล็อกตัวละครนะครับ มันก็จะเดินมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะมีสาระนิดนึงนะครับ ก็สามารถเอาไปทำต่อ เอ็ม วี หรืออะไรก็ได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ